ควายก็ไม่ได้เดี๋ยวมีส่วนได้ส่วนเสียมาแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้นะครับเราจะพามาพบพ่อพันธุ์
ท่านคณบดี แต่ สุกระจายไปทำบุญตั้งแต่
ควายงามอีกตัวหนึ่งนะครับผมให้พี่น้องได้เลือกใช้นะครับผม เดี๋ยวจะไปสัมผัสพี่เพิ่นกันครับ
ภาพลักษณ์
สวัสดีครับพี่ชื่อว่างไดครับ
ชื่อป๊อปครับ
ใช่ครับ
พี่ป๊อปนะครับผม
ครับวิษณุศรีแก้วครับ
ท่านเป็นคน
พี่วิษณุศรีแก้วพ่อพันธุ์ตัวนี้ชื่อว่างไดครับพี่
เป็นสัตวแพทย์ ใจสัตวบาลเข้าใจกระบวนการผลิตตั้งแต่การ
ชื่อ บุญเติมครับบุญเติมกาฬสินธุ์ครับ
บุญเติมกาฬสินธุ์นะครับสายเพิ่นเป็นม่างไดครับพี่
ผลิตการเกิด รักษา
พ่อเป็นเบิ้มพันล้านครับแม่เป็นแม่ของสายเพชรอุดรครับ
ป่วยมารักษาให้หมดส่งเสริมอนาคต ด้วยบุญที่ทำควายตอนนี้เป็นคณะ
ครับผม ตอนนี้
ไม่มี
เพิ่นเปิดรับผสมมาครับพี่
ใช่อันนี้เรื่องจริง
ตอนนี้เปิดผสมจริง
ยินดีด้วยครับพบปะสักเล็กน้อยพบปะพี่น้องก่อน
3,000 บาทครับรับประกันติด 3 ครั้งครับ
น้ำเชื่อมีป่ะครับพี่
คุยเลยครับมาถึงคุยเลย
น้ำเชื่อยังไม่รีดครับไม่ได้รีดน้ำเชื่อ
เดี๋ยว
เปิดแต่รับผสมจริงอย่างเดียวนะครับเนาะใครพี่น้องเขาจับสัตว์บ่แม่นมีโครงการมั้งครับพี่
มีอยู่ครับฝากผสม 45 วันรับอยู่15,000ครับ
ไม่มีที่จอดรถแล้วรถ 10 กิโล
ตรวจเลือดตรวจท้องให้ครับ
ครับ
ครับผมนี่นะครับผมโครงการก็มีนะครับผมสำหรับพี่น้องที่จับสัตว์บ่แม่นนะครับผมก็สามารถรับฝากกับพี่เพิ่นได้นะครับผม
วันนี้มอบกันอยู่ประมาณ 10
ขอช่องทางการติดต่อพี่นะครับ
ควายตัวละ4 ล้าน 3 ล้านตัวละล้าน
ช่องทางการติดต่อ เบอร์โทร089ครับ
ครับผม
988 3437ครับ
ครับ ครับผมอันนี้นะครับมี Facebook ว่าพี่
Facebook ป๊อปปอสมหลวงครับ
ครับผมพี่ป๊อปนะครับผมติดต่อเพิ่นนะ
หรือเข้าไปชมตัวจริงที่บ้านหนองไผ่ครับ
ครับ
ตำบลโคกสมบูรณ์อำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับ ครับผมพอพันธุ์ตัวนี้มีพี่มักมองไรครับ
เดี๋ยวตรงนี้
สำหรับบุญเติมกาฬสินธุ์เนี่ย
เดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์
คนเด่นจากอัตลักษณ์ครับอัตลักษณ์ควายไทยแล้วก็ความเป็นเจ้าเนื้อครับ
ท่านคณบดีสักเล็กน้อย ฐานะที่เคยอยู่ต่างประเทศมา แล้วติดตาม
เจ้าเนื้อ
ครับผม
เรื่องนี้มาตลอดไอ้ค่าพันธุกรรม
ตามสายเพชรอุดรครับ
ครับผม
แพงอย่างไรครับ
ตอนมีผลงานเพิ่นแนวบ่ครับพี่ป๊อป
ผลงานในฟาร์มออกมาตอนนี้3 ตัวครับที่ผสมไว้ ตอนนี้ออกมาทั้งเบิด7 ตัวครับเป็นตัวแม่
มันเป็นความภาคภูมิใจของ
5ครับ
ครับ
ประเทศนั้นๆ
ตัวผู้2
ครับ
ตัวครับ
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวเขาจะวนให้เบิ่งรอบๆนะครับให้พี่ป๊อปวนรอบๆไปเบิ่งนะครับ ทั้งขานทั้งท้ายนะครับผมสำหรับบุญเติมกาฬสินธุ์ นี่ครับผมทายาทเบิ่มพันล้านนะครับพอพันอีกตัวหนึ่งนะครับผมให้พี่น้องได้เลือกใส่นะครับ
เข้ามา
ในราคาเกษตรกรนะครับ เปิดรับผสมจริงนะครับผมโดยพี่ป๊อป เบิ่งครับพี่น้องผู้ใดมัก ควายนะครับตัวนี้บ่ธรรมดาตัวนี้นะครับผม
ไม่มี
สำหรับพี่น้องที่ อยากพัฒนาควายงามนะครับขอสู่สนามประกวดนะครับผมบุญเติมก็เป็นทางเลือกนะครับอีกตัวหนึ่ง ให้พี่น้องได้เลือกใส่นะครับผม
ในโลกนี้เพราะฉะนั้น คำตอบของท่านก็คือ
โอเคครับนี่ครับ เบิ่งครับหลัง
จะไม่มีควายขึ้นเครื่องมาเมืองไทย
พี่น้อง
ไม่มี ฐานะที่ท่านสอนลูกศิษย์คณะสัตวแพทยศาสตร์
อันนี้ขอสนามรุ่นไหนครับพี่ป๊อป
มหาสารคาม
ไอ้ฟันเทพ 3 คู่ครับ
ท่านว่าอีกกี่ปีพันธุกรรมสุดยอดควายไทยจะขึ้นเครื่องไปยังต่างประเทศเป็นไปได้หรือไม่
ฟันแท้ 3 คู่นะครับ เป็นรุ่นใหญ่นะพี่ป๊อปเนาะ รุ่นใหญ่ฟันแท้ 3 คู่นะครับผม
เป็นไปได้ใช่ไหม
โอเคครับพี่น้องครับบุญเติมครับผม
ครับ
ฝากไว้พี่น้อยเบิ้งครับ